คำแรก เสร็จเลย กินมันแซ่บ เห็นบ่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง JANE THAIESAN อีสานกินแซ่บ กินแซ่บอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาในเสื้อตัวเก่า เคยใส่ไปโดนแล้วแหละ แล้วก็เอามาใส่อีกเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามากินยำกุ้งลวกเนาะ เห็นบ่ ยำกุ้งลวก แล้วก็จะมีเนื้อแซลมอนด้วยนะคะ สีแดงจึ่งขึ่ง อันนี้ผสมพริกใหญ่พร้อมเด้อจ้า ถ้าสิเอาพริกแดงเฮากินน่ะ มันกินไม่ได้ มันเผ็ดเนาะ ผักเราก็จะมีเหมือนเดิมแหละ มีมะเขือเทศ หัวแรดิช หอมแตง แล้วก็สลัด มาลงมือกินคำแรกเลยจ้ะ คำแรกนะ คำแรกก็จะเป็นแบบนี้ เห็นบ่ คำแรก ไปเที่ยวสเปนมาแล้วเลิศ บาร์เซโลนา อาหารเขาอร่อยนะ เสียงที่คู่ควรมาแล้ว ไม่เป็นไรลูกนอนไปก่อน เดี๋ยวคุณแม่กินก่อน ใส่หอมลงสิเลย คิดฮอดยำค่ะ คือบ่เอาหางกุ้งออกแน่ บ่เอาออกมากินมันแซ่บ เห็นบ่ ลวกแล้วเห็นบ่ เลิศ เป็นคำแบบนี้แหละ เขือเทศ หอมใหญ่ เสียงเก่าเสียงเดิม เสียงต้นตำรับ เสียงตัวเล็กเห่า อร่อยมาก เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้า เวลาเฮากินอาหารจั่งซี้ สมมุติ <coughs> มันมีเนื้อ มีแซลมอน มีทะเลจั่งซี้เนาะ นางก็สิมาเห่า เมื่อนางได้กินน่ะ นางเคยกิน ม ไปนอนไปลูกไป นึกว่าสิบ่เผ็ด คำสุดท้าย คำสุดท้ายจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ตัวเล็ก